สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาครับ กับผมบอยวิถีบ้านเฮาครับ วันนี้จะพามาเบิ่งวิธีการปลูกผักชีง่ายๆครับ เดี๋ยวมาเป็นยังไงครับมาชมกันเลยครับนี่ ขั้นตอนแรกเมล็ดผักชีที่เราซื้อมาครับ เราก็เอามาใส่ถุงนะครับ แล้วก็ กระจาย ให้มัน กระจายแล้วก็ใช้ขวดครับ ขวดอะไรก็ได้ครับที่เป็นขวดแก้วมาบดให้ละเอียด ให้มันแตกออกนะครับเนื่องจากเมล็ดผักชีหนึ่งเม็ด เมล็ดก็จะมี เม็ดเล็กๆประมาณ สามถึงสี่ เมล็ดข้างในอีกนะครับนี่ เอาขวดมาเลยครับ ขวดอะไรก็ได้ครับเป็นขวดแก้วครับมาบด กลิ้งกลิ้งกลิ้งให้มันแตกออกจากกันครับ อ่าเมล็ดผักชีก็จะแตกออกบดไปเรื่อย แต่อย่าไปกดแรงมากนะครับเดี๋ยวมันจะละเอียดหมดเอาแค่เมล็ด ให้มันแตกออกจากกันก็พอครับนี่ อันนี้ไถเองครับ มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งถือขวดครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ให้พอเข้าใจวิธีการทำครับนี่ บดบดให้มันแตกครับ หลังจากบดบดไปเรื่อยๆ กะว่ามันแตกละเอียดพอได้ที่นะครับ เราก็จะเอาไป แช่ในน้ำครับนี่น้ำที่เราเตรียมไว้ แช่ไว้อย่างน้อย หก ถึงแปดชั่วโมงแล้วจะแช่ไว้หนึ่งคืนก็ได้ครับ แช่ทิ้งน้ำไว้เลยหนึ่งคืนนะครับ เอาเมล็ดผักชีที่เราบดได้ มาเทลงในน้ำ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ หลังจากเทลงแล้วเราก็เอาไม้มาคนๆนะครับ ให้เมล็ดผักชี เข้ากับน้ำแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ แปดหรือว่าจะทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะครับก็แล้วแต่ตามที่เราสะดวกครับ แต่ผมจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ หลังจากแช่ไว้ หนึ่งคืนนะครับ เราก็จะเอาเมล็ดผักชีนะครับ นี้เมล็ดผักชีที่แช่ไว้หนึ่งคืน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปกรองเอาน้ำออกนะครับ เพื่อที่จะทำการ บ่มเมล็ดผักชีต่อไปครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยครับ มาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่าอัน เราก็เอาเมล็ดผักชีมาครับ เทลงไปเลยครับนี่ ใส่ผ้าเขียวหรือผ้าแยงบ้านเรานี่นะครับ เทกรองน้ำออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็เคาะ ให้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วก็ภาชนะที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นผ้า เศษผ้าชุบน้ำไว้นะครับนี่ เป็นผ้า หรือเป็น วัสดุที่อุ้มน้ำเป็นฟองน้ำเป็นอะไรก็ได้ครับ ที่มีความชื้น บางคนจะเอาทิชชู่อะไรก็ได้ครับอ่า ก็จะใส่ไปครับ แล้วก็เกลี่ยนะครับเราก็จะทำการเกลี่ย เมล็ดผักชีที่เราแช่น้ำไว้นะครับ อ่า อย่างนี้เลยครับแล้วก็พับครึ่งไว้ เป็นการบ่มนะครับเพื่อ ให้เมล็ดผักชีนะครับได้ความชื้นสม่ำเสมอ ก็จะนำไปใส่ถุงพลาสติกนะครับ เพื่อให้เกิดการอบนะครับ เพื่อให้เกิดนี่นะครับเราก็จะใส่ถุงพลาสติก มัดปากไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็อบทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า วันแล้วก็เปิดดูครับถ้ามีงอกหน่อขาวๆก็นำไปปลูกได้เลยครับผม สวัสดีครับผมว่าวิถีบ้านเฮาครับวันนี้จะพามา ปลูกผักครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ก็ ผักที่เราปลูกมีอยู่ กว่าสามสิบชนิดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า สิมีผักยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไป อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเขาสิปลูกยังไงนะครับ มากกว่ายี่สิบชนิดครับอ่านี่ มะเขือเทศมณีแดงครับนี่ขึ้นช่ายครับ
Wow.
ล็อกสตาร์ครับผักเขียวปีผักกาดเขียวปีครับผักชีฝรั่งครับ นี่ครับกวางตุ้ง ฮ่องเต้ครับ กะเพราขาว ผักกาดหอม กวางตุ้งใบครับ นี่ครับตามด้วย ถั่วฝักยาวครับ ผักชีจีน โหระพา ผักกาดขาว กะหล่ำปีครับนี่ ตามด้วยพริก พริก นะครับถั่ว แตงล้านครับนี่ แตงล้าน ผักชีลาว นี่เห็นไหมครับผักชีลาวบักเขือ แล้วก็ในถุงนี้ครับนี่ ในถุงนี้ ประมาณมากกว่าสิบชนิดนะครับรวมแล้วสามสิบกว่าชนิดครับ เราสิมาปลูกกันอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับเอาไปชมกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชมกันวิธีการปลูกครับ เราก็จะเริ่มปลูกแล้วครับ เริ่มตั้งแต่ คะน้า กวางตุ้งผักชี หอมเปรย์ โหระพา ยี่หร่าขึ้นช่าย ถั่งโอ มะเขือเทศ แมงลักกะเพรา ผักกาดเขียวกะหล่ำปี ผักกาดหืน ผักขึ้นช่าย แล้วก็ผักอีกมากมายครับเดี๋ยวมาครับ นี่ก็เริ่มลงมือปลูกแล้วครับนี่ วางกองไว้ครับ ลงมือปลูกครับนี่โรยเลยครับโรยไป ปลูกไป พอมันเกิดขึ้นมาเราก็จะถอนไปแจ่ว ไปกินน้ำพริกส่วนหนึ่งที่เหลือก็เอาไปขยาย ปลูกลงแปลงครับ ตามสไตล์ เหตุการณ์เกษตรผสมผสานแบบวิถีบ้านเฮาครับผม มาชมกันเลยครับ บรรยากาศครับอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ ยามค่ำแลงครับมาหาปลูกผักปลูกหญ้าครับพอได้อยู่ได้กิน บ่ต้องซื้อเขา ผักปลอดสาร ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ให้กับฝากติดตามทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับผม ปลูกผัก เกษตรแบบผสมผสานปลูกทุกอย่าง ที่อยากกินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกครับผม ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ครับก็สิประมาณนี้ครับหลังจากที่เราปลูกแล้วครับนี่ ปลูกแล้วครับ แปลงผักเกษตรผสมผสานที่ยาวที่สุด ในประเทศไทยหรือว่าในโลกก็ว่าได้ครับนี่ ยาวสี่สิบกว่าเมตรครับ ปลูกผักเกษตรผสมผสานสุอย่างสุแนวครับบ่ว่าแต่ ผักบุ้งผักชีกวางตุ้งคะน้า โหระพากะเพราแมงลัก มะเขือเทศถั่วผักเงา บักเขือบักแตงหอมเปรย์ ยี่หร่าสะระแหน่ครับปลูกสุยางครับนี่ เดี๋ยวรอติดตามชมครับตอนนี้เริ่มปลูกครับหลังจากครบหนึ่งอาทิตย์ เริ่มปลูกเดี๋ยวรอประมาณหนึ่งอาทิตย์มาดูว่ามันจะงอก ดีสำไหนครับรอติดตามครับพี่น้อง ถ้าเห็นว่าดีก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ ครับผม บอยวิถีบ้านเฮาครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ